มาล่องใต้กันนะครับ เรากำลังเดินเพื่อที่จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนี่สวัสดีครับกลับไปหาเลาะอีกแล้ว ครั้งนี้นะครับ เราจะพาทุกคนนะครับ มาล่องใต้กันนะครับ แวะทานข้าวนะครับกับ วิวทะเลอ่านกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ ที่แรกที่เราก็คือชุมพรกินข้าวกันที่ร้าน Happy Bar นะครับ บรรยากาศร้านนะครับ เป็นสไตล์แบบเหมือน country country หน่อยนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นบาร์ที่แบบตอนกลางคืนอาจจะแบบคนมานั่งดื่มกัน แถมได้บรรยากาศแบบริมทะเลดูดิ ดูฉีดูฉี
ออกซุปมะเขือ มันไม่มีคนคุยอะ คุยได้
เนื้อเยอะมาก เราออกจากที่ทานอาหารประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ และสี่โมงเราก็มาถึงที่สุราษฎร์ธานี ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนรัชประภา วิภาวดี เราจองเรือนะครับท่องเที่ยวเราไปชมภูเขาแบบที่มันโผล่ออกมาจากบนน้ำ
อ่า เขาเรียกว่ากุ้ยหลินเมืองไทย
เชี่ยวหลิน
กุ้ยหลิน
กุ้ยหลินเมืองไทย
เชี่ยวเขื่อนเชี่ยวหลานไม่ใช่เออแล้วไปดูกุ้ยหลิน
โอ้ เขื่อนเชี่ยวหลานเด้อเรามาดูกันเด้อมาถึงเราก็ดูตรวจหลักฐานว่าเราฉีดวัคซีนหรือเปล่านะครับนี่คือมีบริการอาหารปลานะครับที่จะเอาไปให้อาหารขณะที่เราไปชม มันคืออุทยานเขาสกนะครับ ค่าบริการนะครับ แต่ว่าเราจองมากับทัวร์แล้วนะครับก็คือเชี่ยวหลานทัวร์เขาก็จะจัดการให้เราทุกอย่างเลยนะครับ ออกเดินทาง ตอนนี้เรามาถึงแพของอุทยานนะครับเดี๋ยวเรามาให้อาหารปลากัน เออ
นี่ความโกลาหลนะครับของครอบครัวนี้นะครับ <laughs> เอาสนุกสนุก
นี่เป็นแพของอุทยานนะครับ ก็จะมีแบบแพ็กเกจของอุทยานนะครับ ราคาประหยัดนะครับ นี่มาพักกันได้เลย มีเรือนะครับ พาไปชมภูเขาต่างๆเหมือนที่เราไปดูเมื่อกี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารปลากัน นี่ให้อาหารปลากันโยนลงไปเลย เออวู้ <laughs> เฮ้ยปลาเยอะมาก อันนี้คือปลาอะไรครับ อ๋อปลาตะเพียนหางแดง เฮ้ยตัวนั้นแปลกกว่าเพื่อน ปลาเยอะมาก
โอ้ยมีขอน
โอ้ยที่พักก็เป็นเหมือนกระท่อมคนละละหลังเลยเนาะแต่ปาร์ตี้ได้ข้างหน้าตรงนี้แล้วก็นั่งชมวิวสวยๆมอง เราขับออกจากอุทยานแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มครึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามากินข้าวต้มกันที่ร้านตาขุนโต้รุ่ง ปิ้งปอง ตอนนี้เราเข้าที่พักมาแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มห้าสิบนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องพักผ่อนนะครับ ห้องพักก็คือถูกใจมาก นี่เราอยู่ห้องแบบสองคนนะครับ เก้าร้อย บาท แล้วก็เป็นห้องแบบ Family ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อคืนนะครับ ใครสนใจก็มาได้นะ เพราะว่ารู้สึกว่าภาพ กับของจริงนี่คือตรงกันนะครับ มีความตรงปก มีความน่ารัก เดี๋ยวเราจะเก็บภาพตอนเช้าๆมาฝาก รู้สึกว่าต้นไม้แบบเยอะมาก แต่ตอนนี้มันมืดแล้วเดี๋ยวเราพักผ่อนกันก่อน เดี๋ยวต้องขอตัวไปพักผ่อน พรุ่งนี้เราจะไปกันที่ที่ไหน พรุ่งนี้ไปที่ไหน พรุ่งนี้ไปกันที่พังงา Morning พ่อแม่พี่น้องพวกไป ตอนนี้เป็นเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาที เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารแล้วก็ชมวิวป่าเมืองป่าไม้นะครับ คือจะบอกว่าเป็นป่าแบบอเมซอนเจอลิง ตื่นมาก็เจอลิงรอมาขออาหารแต่เช้าเลยจ้า เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารนะครับ นี่มีแบบบ้านบนต้นไม้ด้วยนะครับ เก๋ไก่มาก มีต้นบอนด้วยใหญ่มากดูสิ วู้ยต้องบอกว่าที่พักน่ารักมากเลยนะทุกคนมา พักกันได้เลยอยู่ที่เขาสก Paradise Resort นะจ๊ะ ธรรมชาติแบบธรรมชาติ มีหมาน้อยอีกแล้วครับท่าน น่ารักจังเลยชื่ออะไรเหรอเรา
เป็น family เลย รถส่งเลย
เราจะมารีวิวห้องน้ำแบบ Family Room นี่ความแบบ โอ้ยแบบ โอ้ยดูสิโอ้เพ่ ตัวนี้ใหญ่มากไม่เคยเห็นเลย เราก็จะอาบน้ำตรงนี้แบบยั่วๆแบบยั่วๆแบบยั่วๆเราออกจากที่พักนะครับแล้วก็แวบมาแค่แบบไม่กี่ร้อยเมตรข้างๆกันกับที่พักแล้วก็มาเจอกับร้านทาซานคอฟฟี่นี่จะบอกว่าน่ารักมากมีความมีฝายมีแบบมีที่จอดรถนะ ก็สไตล์ป่าเหมือนเดิมแต่แบบว่ามีความร่มรื่นมากนะทุกคน เราออกจากร้านกาแฟนะครับประมาณเกือบเกือบบ่ายสองนะครับสี่โมงครึ่งนะครับเรามาถึงที่เสม็ดนางชีนะครับเรามาพักกันที่เสม็ดนางชีบูติกนะนี่ด้านหลังอันนี้จะเป็นเหมือนกับเป็นล็อบบี้เป็นจุดเช็คอินนะครับให้เราจอดรถอยู่ลานจอดรถนะครับแบบมีรถมารับไปโรงแรมเด้อพี่น้อง มาถึงแล้วเดี๋ยวเรากำลังเดินขึ้นไปดูว่ามัน งามงดเพียงใด โอ้วิวแรก Oh my god จะบอกว่าที่พักเขามีจุดชมวิวเป็นจุดๆเลยเข้าไปตามซอกเพื่อถ่ายเอาวิวธรรมชาตินะคือ ถูกคิดมาแบบดีมากที่พักในแต่ละห้องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเรากันกำลังเดินไปกำลังเดินไปเฮ้ยไฮไลท์
ว้าว
เราสามารถเล่นน้ำแช่น้ำไปด้วยแล้วก็ดูวิวไปด้วยได้เลยนะคะ
อุ้ยสวยงามเวอร์
นี่เช้าก็คือพระอาทิตย์ก็จะขึ้นฝั่งนี้เลยค่ะ
อ๋อครับอุ้ยดูนี่
ตรงนี้จะมีสองสวิตช์นะคะสำหรับระบบน้ำแล้วก็ไฟค่ะ
เราดูห้องเสร็จแล้วเราก็จะมาขึ้นไปถ่ายรูปด้านบนเขาบอกว่า มุมแบบเลิศ เราขึ้นมาถึงอ๋อมันเป็นคาเฟ่ของที่นี่นะครับเป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุดเลยอู้ สวยมาก นี่มีแบบรังนกให้เก็บภาพด้วยนะครับ นี่น่ารักมาก นี่แล้วก็มีแบบเป็นเหมือนรังนกกลมๆใหญ่ๆอย่างนี้ให้เก็บภาพด้วย ด้านในนะครับเหมือนมีเบเกอรี่แล้วก็เป็นเป็นเครื่องดื่มนะมันเป็นของคาเฟ่นะ เดี๋ยวเราไปดู ตอนนี้หกโมงแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปดินเนอร์นะครับ ตอนนี้เราทานข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูห้องอีก type หนึ่งของเรานะครับ เป็นเหมือนกับเป็นใช้ห้องน้ำรวมกันนะครับนี่ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับนี่ มีห้องน้ำทั้งหมดเลยมีห้องอาบน้ำนี่เดี๋ยวเรามาดูห้องกันอุ้ย ห้องน่ารักมาก เป็นห้องเล็กๆนะครับ ดูมีแอร์ให้ด้วยนี่ เข้าไปก็คือเป็นเตียงแล้ว ก็ออกมาไปใช้ห้องน้ำตรงนู้นที่เราผ่านมา มีปลั๊กให้ทั้ง หัวเตียงและปลายเตียงนะครับ มีตะกร้าใส่ของ ทิชชู่แล้วก็แบบ นี่เป็นกระจกสวยๆแล้วก็มีแก้วมีกันยุงด้วยแล้วก็มีแบบ coffee ตอนเช้า น้ำดื่มนี่ไฟแบบออกไปพบปะกับสิ่งปฏิกูลนอก แล้วก็ถังขยะน่ารักในนี้จะมีแปรงสีฟันมาให้ใช้แล้วทิ้งยาสีฟันอ๋อเป็นถุงใส่ผมนะครับชุด อืมเป็นชุดใส่อาบน้ำแล้วก็มีผ้าเช็ดตัวเป็นแบบสำหรับสองคน นี่ว่าห้องแบบนี้น่ารักมากเลยนะนี่มันก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทห้องเล็กๆนะครับเป็นห้องน้ำรวมกันถ้าอยากมาพักแบบราคาไม่แพงก็มาพักได้ที่นี่เราจองแบบแพงแล้วก็แบบราคาไม่แพงนะครับจะได้แบบว่าเฮ้ยถ่ายรูปได้เลยเราไปเจอกันตอนเช้าตอนเช้าเขาบอกว่าไฮไลท์เลยคือการไปดูพระอาทิตย์ขึ้นประมาณหกโมงเช้าเดี๋ยวเราเจอกันตอนเช้าเลย Good night Morning ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสิบห้านาทีเรากำลังเดินเพื่อจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนี่เห็นอยู่เบื้องหลังไหม กำลังจะขึ้นแล้วแดงฉานแล้วแดงชาติแล้ว อืม เราสั่งโกโก้เย็นด้วย แล้วก็เป็นคาปูชิโน่ร้อน สวยน่าน่ารักมาก ตอนนี้เรามาทานอาหารเช้านะครับ เป็นข้าวต้มกุ้งกับ breakfast กับอะไรยั่วๆต่างๆ ห้องอาหารที่เดิม กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปโดดน้ำตุ้มตามกันต่อในห้องนะครับ สุดแล้ว อุ้ย มันพอง วิวหลักล้าน วิวธรรมชาติ วู้ดูสิ เล่นน้ำแบบกับพื้นป่าพื้นเขาสวยงามมากคนหลังจากที่เราเล่นน้ำนะครับอาบน้ำเรียบร้อยแล้วก็เก็บของต่างๆนะตอนนี้เที่ยงสิบห้านาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้อง เช็คเอาท์นะครับเดี๋ยวเราต้องไปต่อนะครับเราจะออกจากพังงานะครับไปที่ภูเก็ตฮี ไปก่อนนะเสม็ดนางชีบูที ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงสี่สิบห้านะครับร้านอาหารเขาว่าร้านนี้อร่อยแล้วก็คิวยาวนะครับร้านตาทวยได้มิชลินด้วยนะเดี๋ยวเราไปชิมว่าข้างในมีอะไร เราสั่งออก ออกกุ้งมังกรซาชิมิแบบน่ากินมาก ตอนนี้ห้าโมงสิบห้านาทีนะครับเรามาถึงแล้วที่ภูเก็ตนะครับเราอยู่กันที่ไหน ศรีพันวา ตอนนี้เรากำลังไปจุดชมวิวนะครับเพราะว่า เขาอาจจะปิด เร็วเราก็เลยต้องรีบขึ้นไปดูจุดชมวิว แล้วก็เหนื่อยมากโอ้โห สุดลูกหูลูกตาเลยและก็ร้อนเลย โอ้โห สุดยอด สุดๆ โอ้ สวยมาก โอ้โหห้องน้ำแบบยั่วมาก นี่มีอ่างจากุซซี่ใหญ่มาก แล้วก็แบบนี่มีที่อาบน้ำอย่างดี อ๋อแล้วก็มีโซนห้องแต่งตัวนะครับ แล้วก็มี อาบน้ำแบบ indoor ทางนี้ ฝั่งห้องนั่งเล่นก็มี ที่นั่ง นี่ที่นั่งเล่นแบบยั่วๆโซนห้องนั่งเล่นก็จะมี pantry เล็กๆนะครับ นี่ pantry เล็กๆให้เราแบบ ทำอาหารต่างๆ มีไมโครเวฟแล้วก็มีตู้เย็นแบบใหญ่เวอร์ และอีกด้านก็จะเป็นห้องน้ำ อืม ก็เป็นโซนแบบ เออ แบบแต่งตัวอีกโซนหนึ่ง นี่แบบเหมือนอยากเล่นน้ำแล้วอาบน้ำแบบยังไม่อยากเข้าห้องไม่อยากให้ห้องเปื้อน แล้วก็นี่มีห้องน้ำ นี่ครับที่อาบน้ำ
ฝั่งนู้นมีอะไรกัน ปล่อยลมก่อน
เออจะบอกอ่ะ โอ้
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย มีคนดำน้ำ ดำน้ำแข่งกัน
Oh, you're so funny.
นิ่งไปแล้วครับ
ยอมแพ้ ยอมแพ้
เออแชมป์ครับ นี่เป็นดินเนอร์เด็กๆนะครับ งำ เดี๋ยวเราไปดูโซนแบบ อาหารหรือโซนดินเนอร์โซนบาร์ต่างๆนะครับ Morning ทุกคน เช้าวันกลับของเรานะครับ ตอนนี้แปดโมงห้าสิบห้าแล้ว เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรม ต่อจากนี้ แต่ว่านี่เราขอมาเก็บภาพ ท้องทะเลอันงดงามก่อนนะจ๊ะทุกคน ท้องทะเล เรามาถึงที่หนุมานเวิลด์แล้วนะครับ ตอนนี้ สิบโมงสามนาที แต่เราจองไว้อะรอบ สิบโมงเราต้อง รีบไปเอาคิวนะครับ แล้วก็เริ่มเล่นกันเลย ไปดูกันเลยว่าเรามีอะไรได้น่าสนุกสนานแค่ไหน ว้าว เราจองเป็น zipline นะครับ มาเล่น zipline กันสิบประมาณสิบฐานเดี๋ยวเราไปดูว่า zipline เขาอะ ยั่วขนาดไหน นี่เขาให้ผ้ามาผูกหัวนะครับ จะได้ใส่หมวกกันน็อกได้อย่าง สบายใจ นี่ ฟังบีบเรียบร้อยเราก็เดินทางไปเล่นแล้วทุกคน ตื่นเต้นตื่นเต้น นี่เราเริ่มขึ้นเชือกแล้วครับ
สองสามหันหน้ามาบอกลาหน่อย
ว้าวเก่งมาก
สุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวกลัว สนใจไหมสนใจสนใจสนใจแล้วมาแล้ว ว้าว เฮ้ยสนุกนะ แต่ว่าก็กลัวอยู่
โอเคหนึ่งสองสาม
มองกล้องด้วย
โอเค
เออ
มองกล้องด้วยฝั่งนี้ ปล่อยมือได้ปล่อยมือได้
เออ
ปล่อยมือเลยไอ้หลังไปเลยไอ้หลัง
อู้ โอ้กล้าเขียนได้ด้วย
สตาร์ท
สองตาคืออะไรครับ
สองไป
อ๋อ
นะ
ไม่ได้พูดกับเรา
ซ้อมบินนะครับไป
โอ้ โอ้ แล้วแล้วมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว โอ้ยสนุกปะ โอ้ สนุกเลยอ่ะสนุกแบบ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  แบบสนุก แบบเวียงมา เวียง เวียงมา ว้าว ว้าว เวียงเวียงแบบสุดๆไปเลย เราเวียงกันแล้วเวียงกันแล้วอ้าวไปแล้ว อ้าว ขึ้นแล้วเหรอ ไล่กลับไล่กลับ อ๋อไล่กลับขึ้นอะไร ไล่กลับขึ้นอะไร อึบ ว่าตะกี้เราไปเล่นคอร์เตอร์มานะครับทุกคนเหวี่ยงแบบสุดๆเลยไม่ไหว เรียบร้อยไปแล้วแล้วถอดชุดแก้ผ้าแก้ผ่อนผ้าโพกหัวนะครับเป็นของสมนาคุณร้านอาหารที่เราจะมากินข้าวต่อนะดู signature ของเขาเป็นอะไร ซี่โครงหมูย่าง นี่มีโซน outdoor ด้วย
โอ้ โอ้ นี่คือ outdoor นี่เป็นโดมอีกด้วย โอ้ยแล้วก็มีทางเดินแบบสวยๆเลย สวยมาก ว้าว
และแล้วเราก็ทานอาหาร
นาโชสน้ำพริกอ่อง
ตอนนี้นะครับเราทานอาหารเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปสนามบินเพื่อกลับกันแล้วนะครับทุกคน วันนี้เราเล่นไปสองอย่างนะครับ อันแรกเป็น zipline นะครับที่เป็นโหนสลิงนะครับ รู้สึกว่ามันน้อยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาท อันที่สองเป็น roller นะครับ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่ามันเป็นโปรโมชั่นได้ วิดีโอด้วย เดี๋ยวเขาส่งให้เราผ่านอีเมล ตอนนี้เราต้องไปกันแล้ว เพราะว่าอยู่นานไม่ได้เดี๋ยวตกเครื่อง เราก็จะมีของฝากอยู่ตรงล็อบบี้นะครับ ตรงที่เราเลือกรูปเมื่อกี้ นี่น่ารัก และแล้วเราก็มาถึงสนามบินเรียบร้อยนะครับ ทันเวลานะครับ เราอยู่ทั้งหมดสามคืนนะครับนอนที่สุราษฎร์ธานีหนึ่งคืน พังงาหนึ่งคืน แล้วก็ภูเก็ตอีกหนึ่งคืนนะครับ ตามมาได้เลย แบบขับรถล่องใต้แบบยั่วๆยังไงก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ ช่อง indymeen นะครับ อย่าลืมไปตาม ดูจะสนุกสนุกบ้าง ล่องใต้